อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้อง Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ Valiant force ทู ก็รับเติมนะ อ่าวันนี้เราอยู่กันใน Valiant force ทู นะครับ หายหน้าหายตาไปนานนะ ก็วันนี้มีตัวละครมาใหม่นะครับ อย่างชิสุนะ เพราะว่าช่วงนี้หมีไปเล่น Rack Origin กับ Summoner ด้วยแหละ เกมมันใช้เวลาเล่นเยอะมาก ทีนี้ก็อาจจะมีหายหน้าหายตาไปแต่ก็ยังไม่ทิ้งนะ ก็ยังเล่นเรื่อยๆ ถ้าตราบใดที่ยังมีคนดูอยู่นะครับ โดยที่วันนี้มาใหม่คือชิสุนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำคลาสการเล่นด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ว่าหมีจะเปิดได้ชิสุหรือเปล่านะ เพราะว่าเออเตรียมมาอยู่ที่สี่ตั๋วแปดพันก็เอาจริงๆคือหมีไม่ได้เปิดตู้อื่นเลยนะ คือ น้องเก่งไม่เก่งไม่รู้ครับ แต่ที่รู้คือตัวละครน้องค่อนข้างน่ารักมากนะ สวยกระโปรงสั้นจุดเลยนะ แค่นี้ก็คือดีงามนะครับ อย่างอื่นไม่รู้นะ แต่ สามดี หมีรู้สึกดูตัวน้องๆดูตันๆหรือเปล่าวะ เพื่อนๆคิดเห็นเหมือนหมีไหมรู้สึกว่าเออ สามดี ทำตัวไม่ค่อยสวยนะ ตัวมันออกอวบๆตันๆนะ <laughs> เออแต่ก็น่ารักอยู่ดีแหละ อ่า ถ้าเรามาดูในส่วน สองดี โอ้โห พอกดตัวน้องเออน้องมีสะบัดกระโปรงขึ้นอ่ะนะฮะโอ้โห น้องเริ่มทำหน้าไม่พอใจแล้วว่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะ อย่างนั้นไม่ใช่แล้วนะ อ่า เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะ เพราะหมีก็ไม่ได้เปิดนานเลย อ่านะโมพุทธยาครับ ไม่ต้องอะไรมากดไปเลยละกัน กดต่อหน้าไม่กดทีเผลอเลย มาลุกลุงหน่อยเร็ว โอ้โห แบบนี้เจ๊งแล้วนะ มาถึงกูก็เจ๊งเลยนะ แต่เขาบอกว่าชิสุไอ้นี่ไม่ใช่หรอ แจกเลทไม่ใช่หรอ โอ้โห มาถึงขายของแล้วครับ ยังไม่ทันไรนะ ต้อนรับความเกลือนะครับ บัตรผ่าน summon ฮีโร่ไปเลยนะ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเติมผ่านกระทาง Elastic Shop ล้อเล่นนะครับ เอ่อ ยังไม่เติมครับ ยังมีใบอยู่นะ เอาละ กดที่เผลอไปเลยละกัน โอ้โหเขาเนี่ยแหละมาแน่ กดแบบนี้มักจะมา เออโห เรียบร้อยครับ โอ้โห เอส อาร์ ไม่ออกตัวตัวนะ นี่ต้อนรับความเกลือของกูเลยใช่ไหมครับเนี่ย ไม่ออกเลยนะ อ่า เดี๋ยวเรามาพักเบรกกันนิดนึงนะพูดถึงสายอาชีพก่อนแล้วกันนะครับของชิสุนะ คือปกติเนี่ยเขาจะนิยมสายกลางกับสายขวานะครับ จอมสะกดรอยหรือ assassin นะ หรือไม่ก็นักรบมังกร เดี๋ยวหมีจะมาแนะนำนะครับ ถ้าจะเอาครบเครื่องจริงๆอ่ะเขาจะเล่นสาย assassin กันครับ สายนักฆ่าเนี่ย แต่ถ้าเกิด passive ที่ดีที่สุดมันจะอยู่สายนักรบมังกร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เพราะว่าทำไมถึงไปบอกว่าสายนักรบมังกรดีสุดเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมันมันตีติดใบ trigger ครับ แล้วก็ใบ skill ด้วย มันเลยครบเครื่องมาก แต่ว่าอย่างที่บอกคือคนที่เล่นสามดาวเขาจะเล่น assassin กัน เพราะว่า damage มันยังไม่ค่อยแรงมาก ถ้าเล่นสามดาวนะ แต่ถ้าเกิดไปห้าดาวเห็นไหมครับห้าดาวเนี่ย เนี่ยสามดาวร้อยหกสิบเอง ถ้าห้าดาวเนี่ย attack น้องจะไปถึง สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังไงก็ตายแน่นอนครับ เพราะว่ามันทะลุเกราะด้วยนะ มันชาร์จทะลุเกราะเลยโดนสองตัว มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมึนงงทั้งหมด unit ศัตรูเป็นเวลาหนึ่ง turn ก็คือตัวที่นางสับไปสองตัว ถ้าไม่ตายก็ติด stun เข้าไปอีกนะ มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะมอบโจมตีแล้วหนีก็ พอใช้ skill เสร็จนางก็จะวิ่งหนีได้ครับ ซึ่งถ้าเกิดสามดาวมันจะสองช่องเห็นป่ะสี่ดาวก็ยังสองช่อง ถ้าสามดาวมันจะไปสามช่องก็เลยยิ่งยิ่งโกงมากเลยนะ เหมือนตัวที่แบบมี skill โจมตีและหนีตลอดเวลาอย่างนั้นนะยิ่งถ้าไปเล่นสายนักฆ่าก็ยิ่งหนีใหญ่ คือ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันทะลุเกาะด้วยนะ ทะลุเกาะอ่ะ คือมันแรงมากอ่ะ อ่าต่อไปนะครับ ออร่าจู่โจมของชิสุนะครับ มีโอกาส หกสิบหก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ unit นี้ทำให้ศัตรูติด debuff เห็นไหม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กระตุ้นยูแต่จริงๆนี่มัน nerf มาแล้วนะ ปกติมันมันเยอะกว่านี้ กระตุ้น unit ศูนย์ ศูนย์ ตัวทำให้ unit ที่เชื่อมโยงกับการโจมตีของ unit ศัตรูภายในระยะทำ damage ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิตของมิยาบิโจมตี unit ศัตรูเพิ่มในระยะสร้างความเสียหาย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดี โดยส่วนตัวถ้าเกิดให้ tier เนี่ย มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆปั้นได้สุดหรือเปล่า ถ้าปั้นได้ห้าดาวก็หมีก็ว่าหมีว่าสำหรับหมีน่าจะ tier S นะ เพราะดูจากความสามารถ skill แล้ว แล้วก็อีกข้อหนึ่งครับ แบบไม่มีอะไรเลยนะ ความอวยคือตัวละครน้องสวยมากดูกระโปรงน้องนี่อะจึ๊กอะจึ๊กอะจึ๊กไปไปจิ้มน้องอีกทีดิเฮ้ยทำไมคราวนี้น้องน้องไม่หลับตาโกรธแล้วว่าแปลกจัง สงสัยน้องจะชอบไม่ใช่แล้วนะ เอาว่าตัวละครน้องสวยมากครับ ตัวเก่งไม่เก่งไม่รู้อะแต่ว่าตัวน้องเนี่ย ถ้าเกิดในเรื่องของความสวยงามเนี่ยหมีให้ เอส เอส เลยนะ คือเป็นตัวละครที่หมีเล่นเนื้อเรื่องแล้วหมีรู้สึกถูกชะตามากที่สุดอะคือรอเปิดนางนะ ส่วน skill ความสามารถอย่างที่บอกครับ ถ้าปั้นได้ถึงห้าดาวเนี่ย skill เดียวตายสองแน่นอน แล้วก็ถ้าเล่นสายกลางเป็นนักฆ่าเนี่ย มันครบเครื่องอะเท่าที่หมีดูนะ มันครบเครื่อง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบปั้นไปห้าดาวเนี่ยก็ไปเล่นสายมังกรได้เลยครับ เพราะว่า skill นางทีเดียวตายหมดอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่ามัน damage สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อย่างที่บอกคือการที่เราไปเล่นมังกรเนี่ยมันตีติดใบ trigger แล้วก็ใบ skill อีกนะ อ่า อันนี้คือการคั่นจังหวะนะครับ อันนี้คือสูตรนะ สูตรนะ เพื่อนๆไปทำตามได้สูตรเกลือแห่งปี กดทีเผลอไปเลยกดต่อหน้าแม่งเลยละกัน โอ้โห ไม่มีลุงเลยว่ะเฮ้ยสงสัยกูขอชิสุตัวหนึ่งก่อนได้ไหม <laughs> ไม่ใช่หมานะ ไม่ใช่หมานะ ขอคนเนี่ยแหละ เฮ้ยหมีรู้สึกว่าหมีเกลือจังเลยว่ะ เฮ้ยเอาจริงเหรอ กูยังไม่ออกสักตัวเลยอะโอ้ว่าว่าไปนั่นจะเปิดแล้วไม่ได้ตัวแล้วแล้วอย่างนี้จะเล่นได้ไงวะ <laughs> ไหนเขาบอกว่ามันไหนเขาบอกว่าปล่อย rate ไม่เหรอวะ ไม่เห็นจะปล่อย rate เลยอะขี้เกียจเติมนะหลายเกมมากเลยตอนนี้ โอ้โห เกลือแน่นอนนะอย่างนี้ ตายแล้ว มีโอกาสไหมครับเนี่ยที่ที่ที่จะได้เนี่ย มีโอกาสไหม โอ้โห อย่างนี้ไม่ต้องตามสืบเลยครับ ไม่ได้นะ เราต้องพูดว่าได้ครับ เวลาพูดว่าได้มันจะได้นะ แต่เราพูดว่ามันไม่ได้มันก็จะไม่ได้นะครับ นี่กูต้องไป กูต้องไปเปิดเติมใช่ไหมเนี่ย เพื่อนเอามาขอตัวนึงก่อนเร็ว เสีย เสียเชิงเสียหน้าเลยนะเนี่ย จริงๆ แปดพันเพชรกับอีกตัว ยี่สิบสี่ใบประมาณ หมื่นห้าพัน มันไม่ได้ ถามจริง ตะกี้ไม่น่าเว้นวรรคช่วงเลยว่ะ ตะกี้น่าจะซ้ำเนาะ โอ้กูจบสิ้นแล้วอย่างงี้ เดี๋ยวหมีจะ ถ้าไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวหมีจะไปเปิดแล้วก็ไปเติมเปิดแล้วกันนะ เพื่อเอามารีวิวหน่อย เฮ้ย โอ้โห นึกว่าตกกระจายไว้กรี๊ดเลย โอ้โห กูหมดตัวแล้วเนี่ย ยังไม่ได้เลย ชิสุ ชิสุน้องหมา เอ้ย ออกมาแล้ว ชิสุ เรียบร้อยครับ เกลือเรียบร้อยนะ สรุปคือไม่ได้นะครับ จริงมันน่าจะได้นะ แต่มันไม่ได้วะ ถ้าอย่างนั้นเราสามารถที่จะเปิดการันตี โอ้โห อย่าเลยครับ อย่าหาทำเลยนะ เปิดอีกร้อยห้าสิบโลเนี่ย ทำไงดี ต้องเติมใช่ไหมครับเนี่ย อ่า มีใครเปิดชิสุและเกลือบ้างครับ มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะ มาแชร์เทคนิคกันได้ เฮ้ย โห ผมก็เกลือเหมือนกันครับพี่ โอ้โห ไม่ได้เลยครับ อะไรกันไปวันนี้หมีจะได้รู้สึกว่า เฮ้ย มันมีคนเกลือเยอะว่ะ เดี๋ยวหมีอาจจะไปเติมเปิดครับ เพราะอาจจะมารีวิวนะ โอ้โห กูต้องซื้อแพ็คพิเศษ แสดงว่าเขาเตรียมมาขายประการนี้เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห อ่า ไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่ยังติดอุตส่าห์ติดตามสนับสนุนหมีหมีอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวเปิดตัวให้ได้ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะ โดยส่วนตัวตัวละครน้องหมีดูแล้วไงก็เก่งอะ แต่อย่าอยู่ที่ว่าเพื่อนๆอัดไปได้ไกลแค่ไหนนะ ถ้าอัดได้ห้าดาวก็เก่งอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่าเอา skill damage มันแรงกว่าเดิมมากนะ อ่า ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ หมีมีผลงานอัปเดตทุกวันนะครับ เดี๋ยวจะมีผลงานเกลือๆมาอีกหลายๆเกมนะครับ อ่า แล้วเจอกันนะครับผม